ทุกคนมาอยู่กับช่อง iPad ของเราเอง คือวันนี้ก็จะเป็นวัน มาคล้ายๆหนึ่งวันของเรา แต่ว่าตอนนี้มันเป็นเวลา ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 4 โมงกว่า เพิ่งจะมาทำเพราะขี้เกียจ แล้วก็จะมาสอนสั่งเคสใน Shopee กัน What? อุ๊ย เพราะว่าบางคนยังไม่คิดว่าจะสั่ง คือการสั่ง Shopee มันเป็นอะไรที่ easy ที่สุดมากๆเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวตัดภาพมาที่ iPad แล้วกันนะ 3 2 1 โอเค วิธีการที่จะสั่งของใน Shopee ขั้นแรกแค่คุณโหลด Shopee มา และคุณก็สมัครสมาชิกให้เรียบร้อย สมมติเราจะสั่งเคส iPad อันใหม่ใช่ไหม พิมพ์เข้าไปเลยว่าเคส iPad Gen อะไรของคุณก็เขียนไป ของเราเป็น Gen 7 เราจะใช้เป็นอันนี้นะจ๊ะ ส่งฟรี เคอรี่ EMS ก็คือของพร้อมส่งจากไทย 199 บาท กดบวกเพิ่มไปเลย ของเราจะเป็นเขียวเข้ม 10.2 นะจ๊ะ แต่ว่าจริงๆเราตอนนี้นะเหลือสีเขียวเข้ม สีดำ สีส้ม สีเขียวเข้มคือสีคล้ายๆมินายี่นั่นเอง แล้วคุณก็เข้าไปที่ตรงนี้เลยนะจ๊ะ แล้วคุณก็กดชำระเงิน อ่ะ เดี๋ยวเราลองทำไปดู เขียวเข้ม กด Gen 7 เขียวเข้ม ใส่คลังไปเลยนะ กดที่ตรงนี้นะ แล้วก็กดชำระเงิน สำหรับใคร เราสามารถเลือกได้ เราแนะนำให้เลือกเป็นเคอรี่ เพราะเคอรี่จะไวมากๆเลย สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใช้ใหม่ มันจะมีโค้ดส่วนลดที่เป็นโค้ดส่วนลดส่งฟรี ก็คือ ก็คือใช้ได้ประมาณ 10 กว่าอย่าง มีโค้ดส่งฟรี โค้ดส่งฟรีตรงนี้มันจะมีแจกทุกเดือน ก็อย่าลืมไปเอากันแล้วกันนะ นั่นแหละ เออ ใช่ แล้วก็กดสั่งสิน แล้วก็กดตรงนี้วิธีการชำระเงิน ควรจะชำระผ่านบัตรเครดิต บัตรเดบิต อินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง ATM โอนชำระผ่านบัญชีธนาคาร หรือชำระปลายทางก็ได้ เราจะเลือกชำระปลายทาง แล้วก็ตรงนี้ที่อยู่ คุณก็เขียนที่อยู่ไปเลย แล้วกดสั่งสินค้าได้เลย มันก็จะยืนยันอะไรให้ แล้วคราวนี้มันก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้ นี่ เราสั่งไปแล้ว ก็จะมีที่อยู่การจัดส่งพัฒนานะ หมายเลขการสั่งซื้อนะ นั่นแหละ ใช่ โอเค แค่นี้เลย แค่นี้เลย ใช่ โอเค นั่นแหละ แค่นี้เลยจริงๆทุกคน เดี๋ยวมารอวันที่ของมากันดีกว่า นั่นแหละ ของมา สำหรับเคสเดิมที่เราใช้ เราสั่งมาจาก Shopee เหมือนกัน อันนี้เลย 202 บาทรวมส่ง ตอนนั้นเป็นส่งฟรีปะ ไม่รู้อะ เดี๋ยวขึ้นไปให้ตรงนี้กัน นี่ อันนี้คือแพ็คกลับมาใหม่ จะเป็นเคสสีดำธรรมดา ไม่มีรางใส่ปากกาแบบนี้ มีเคส เราจะมาสอนใส่เคสกันทาง iPad และ iPhone เลยนะ วิธีการใส่คือให้นำข้างบนเนี่ย สอดเข้าไปก่อนแบบนี้ สอดขึ้นไปก่อน แล้วก็ค่อยกดข้างล่าง แน่นๆ แค่นี้เลย จบ ตัดไปดูตอนที่ของได้เลยแล้วกัน บ๊ายบาย ในที่สุดก็มาส่งแล้วทุกคน เพิ่งส่งเมื่อกี้สดๆร้อนเลย ร้อนมาก โอเค มาแกะกันครับ เสียวจริงนะเป็นไง แกะ เดี๋ยวไปเอากรรไกรตัดแป๊บนึงนะ ขี้มาแล้ว มันแน่นหนามากทุกคน อันนี้คือซองใช่ไหม แล้วก็มีซองอีก นี่ โอ้ยเจ็บอ่ะ เจ็บแขนนะ สีเขียวนะทุกคน ตอนนี้ต้องเก็บไว้ดีๆนะเพื่อเปลี่ยนเคสแล้วก็จะได้ เอาอันนี้มาใส่นะ อันนี้ก็จะเป็นปากกาของจอยเองนะทุกคน เอาแพดมาใส่กัน ถอดเคสอันเก่าก่อน อุ้ย สวย มันใหญ่ขึ้นเยอะมากเลยนะ แม่งติดแน่นมาก ปกติไม่แน่นขนาดนี้ สวยมาก บ๊ายบาย จบคลิปแล้ว บ๊ายบาย โอเค ก็คือมีเคสแล้ว ที่เป็นแบบเคสเปิดทางไหนเคสที่แบบว่าใส่ปากกา แป๊บหนึ่งนะ มีเคสที่ใส่ปากกาได้แล้วก็ควรที่จะมีปากกาใช่ไหม เราก็ได้เป็นอีกซื้อจริงๆซื้อมาแล้วแหละ เป็นปากกาทัชสกรีนหัวจานของ Joyroom นะจ๊ะ แบบนี้เลย ข้างในนะก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีสีเทา สีดำ สีขาวเนาะ ไม่มีอะไรให้มันเลยนะคะ เป็นปากกาสีขาว เราสั่งเป็นสีขาวมาเป็นหัวจาน หัวจานแบบนี้ก็คือใช้ได้ทุกรุ่นนะทุกคน ก็คือหัวจานแบบนี้ใส่ได้ทุกรุ่น แล้วตรงนี้ก็เป็นฝาปิด เวลาเราไม่ใช้ก็ฝาตรงนี้มาปิดตรงนี้ จะเป็นแม่เหล็กดูดติด แล้วก็นี้ก็จะเป็นแม่เหล็กเหมือนกัน พอเราใช้ก็มาไว้ตรงนี้ได้ ขนาดเท่ากับ Apple Pencil เลยทุกคน มันไม่เท่าหรอก มันเล็กกว่านิดหน่อย เห็นปะ สามารถใส่ได้ แล้วพอจะใช้ก็ถอดออกมา ก็คือสามารถ แล้วเนี่ย มันก็สามารถถัดได้ตามปกติเลยนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย จบคลิป